โอ้ยท้องร้องจางหาอะไรกินกันหน่อย อืม โอ้ มีอะไรกินบ้างครับ มีโดนัท มี coffee โอ้ ขอ coffee หนึ่งถ้วยครับผม อืม พนักงานหายไปไหนหมดนะ เอ้า เฮ้ยนั่นพี่นิวนี่หว่า เฮ้ย เราเจอพี่นิว เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงครับ เราอยู่เมือง Brookhaven ไม่ใช่หรอทำไมเราเจอพี่นิว เอาแล้วผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ map พี่นิวนะครับนั่นก็คือ avagame นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น map obby ของพี่ที่เขาพี่เขาสร้างขึ้นมานะครับ โอ้ย อันนี้ก็เป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะครับ กับ map พี่นิวหูมีใครนั่งอยู่บนนู้นด้วย เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เอ้า ตายเลย เอาละครับทุกคนเราจะมาเล่น obby map พี่นิวนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดมาก็เจอพี่นิวยืนทักทายนะครับ โอ้สวัสดีครับพี่นิว โอเค เรามาเล่นด่าน obby พี่นิวกันดีกว่า อืมจักกูก่อนอื่นเราก็กระโดดขึ้นไปเลย นี่ไง ง่ายนิดเดียว โอ้โหเอ้ยเอ้ย มีแต่คนตกตรงนี้ทำไมเอ้ยอย่าเบียดเหรอ เฮ้ยทำไมตรงนี้มันยากจังก้อนเมฆอะฮะพี่นิวทำไมมันยากจังครับ โอเค ผ่านมาละ เดินรัวๆเลย เอ้า เฮ้ย นี่หลอกกันนี่วะ เอ้า สีน้ำเงิน ใช่ไหม สีแดง ว่าแต่เราโกงได้ไหม เราแบบโดดเฉียงๆอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ เราโดดเฉียงๆไม่ได้ อึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยอึ๊บเอ้ย ได้ผล <laughs> ดูพี่นิวเขายิ้มนะอู้นกแมวน้อย โอเค โดดไป อึ๊บ อึ๊บ ง่ายมากอันนี้ครับ อึ๊บ อืม เฮ้ย กระโดดลงไปเลย อืม อืม โอ้ ชิลมาก ชิลมาก โอเค checkpoint ก่อน เดี๋ยวเราไม่เกิดตรงนี้นะ อ๋อ หารหัสสี่ตัว อู้น่าจะเป็นเลขนี้ สองสามสองสาม โอเค สองสามสองสาม enter ฮู้เราก็จะเจอกับพี่นิวที่อยู่ใต้ม่านสีดำอันนี้ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ แชะ เรียบร้อย <laughs> อันนี้ยังไงเอ่ย อันนี้เราต้องเลือกไปใช่ไหม มันมีสูตรอยู่ ถ้าอันนี้ผ่านได้ แสดงว่าเดินได้ เอ้ย สีเหลืองนี่แหละ ใช่ไหม มันมีทริคอยู่นะฮะ ถ้าเรา เอ้ย สีแดงเลย มันมีทริคอยู่นะฮะ เราแค่เดินตามเพื่อน <laughs> เอิ่ม ถ้าอันนี้รอดได้ แสดงว่าตก โอเคเว้ย สีเขียว ไป <laughs> เออ เราก็แค่เดินตามเพื่อนนะ สูตรไม่ต้องมีมากมาย อู้ เดี๋ยวเรารอบันไดมา โอเค อันนี้เป็นบันได เอ่อ ร่องหนนะ โอเค ไป อืม มียากกว่านี้ไหมครับพี่นิว <laughs> มันง่ายจนพี่นิวโกรธเลยดู <laughs> โอเคเราก็แค่โดดเข้าไปง่ายมากนะ เออ เออ นี่ไงล่ะ ไอ้ เอ้า เฮ้ย เราไม่ตาย ทำไง โอเค เราต้องเกิดใหม่นะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ตาย เราเดินตกสะพานพอดี อ่า พี่นิวครับ รอบหน้าขอยากกว่านี้ได้ไหม โอเค โอเค โดดเข้าไป โอ้โห ชิล ชิลมากเลยครับ อืม อืม นี่ไงล่ะ อันนี้เป็นบันไดอะไรเอ่ย โอ้ ไม่ใช่บันไดล่องหนนะทุกคน อู้ แต่เจอกับกับดัก โอ้ my god สีแดงเราไปได้ไหม เราลอง simple ไปสีขาวก่อนแล้วกัน อ้าว <laughs> หลอกกันนี่หว่า <laughs> แล้วสีแดงล่ะ อ๋อ เขาหลอกเรา โอเค เราต้องไปสีแดงนะ โอเค เดี๋ยวเราลองเดินจังกับดักที่ว่าเราจะเป็นยังไง อ่ะ ไม่เป็นไรนะ นี่หลอกเราหมดเลยเหรอ <laughs> เอ้า หลอกซ้ำหลอกซ้อน อืม นี่ผมจะโกรธแล้วนะ เราตรงนั้นเราจะเดินสีแดงไม่ได้เว้ยทุกคน นั่นไง เราเดินสี เอ้า แล้วไปยังไงอ่ะ เอ้า ได้เฉย เอ้า เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ อู้นี่ยากนะทุกคน ไป ไป อ้าวผ่านมาตรงนี้ได้ พี่นิวถึงกับขั้นโกรธเราเลยนะ ทำไมต้องทำหน้าโกรธเราด้วย แล้วเราจะทำเสียงหล่อทำไม <laughs> ขอถ่ายรูปแอค แอค แอค แอคหน่อย ขอ ขอแอคหน่อยครับ พี่นิว ขอแอคหน่อยครับ นี่ ผ่านมาแล้ว โอ้ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเขาวงกตนะครับ นี่ความฉลาด <laughs> เฮ้ย ไม่ได้ โอเค ความฉลาด ตึ๊ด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  <laughs> โคตรง่ายเลย <laughs> มีเขาวงกตไว้ทำไม เรามี scroll เมาส์นี่ <laughs> โอ้ชนะแล้วเหรอ ง่ายไปไหมอะ ง่ายไปไหมอ่ะ อุ๊บ กระโดดครับ อืม ก้อนเมฆ อึ๊บ อึ๊บ เอ้า เอ้า <laughs> ตกเลย เวรกรรม เย้ ถึงแล้ว เอ้า แล้วเขาตกไปทำไม <laughs> โอเค ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นปาร์ตี้ที่เราชนะ เย้ เราชนะแล้ว ดีใจจัง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อืม สปริงนะครับทุกคน โอ้ โดดสูง โอ้ อู้ ตรงนู้นมีอะไรด้วย เห็นไหม โดดดึง อู้ ทำไมเราโดดต่ำจัง อืม อู้ ตรงนี้มีโดนนะ อู้ โดนทำอะไรได้ โดนคืออะไรพี่นิว พี่นิวเอาอะไรมา <laughs> อืม อันนี้เขาบอกว่าอย่าแตะสีเขียวนะ เราเราลองไหม เราลองไหม จึ๊บ อุ้ย เรากลายเป็นพี่นิว แต่ว่าเราขยับไม่ได้ เฮ้ย เอ้ย เราขยับไม่ได้ อู้ โดนพี่นิวเก่งสุดละ <laughs> เอาเราขยับไม่ได้ เราจะทำยังไง เวรกรรม โอ้โอเค งั้นก็จากกันด้วย เอ่อ หุ่นพี่นิวแข็งๆ กระโดดไม่ได้อย่างนี้นะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง x2465 ของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ